สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายสุนีย์ Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็มีข่าวดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันอีกเช่นเคยนะคะธกส.เปิดให้กู้เพื่อใช้จ่ายฉุกเฉินนะคะ รายละ 50,000 บาท โดยไม่ต้องไปกู้นอกระบบนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะแม่บุ๋มก็เชื่อนะคะว่าหลายๆคนนะคะยังไม่รู้ว่ามีโครงการสินเชื่อรายย่อย เพื่อใช้จ่ายฉุกเฉินระยะที่2นะคะ ก็โดยมุ่งหวังเพื่อให้ประชาชนนะคะที่มีรายได้น้อยได้กู้เงินที่ปลอดภัยผ่อนนานนะคะ แถมดอกเบี้ยถูกนะคะ ดีกว่าไปกู้หนี้นอกระบบนะคะ เพราะยิ่งจะทำให้เป็นหนี้แล้วก็ลืมตาอ้าปากไม่ได้นะคะ โดยทางด้านมว.พาณิชย์นะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่ามุ่งหวังให้ประชาชนที่มีรายได้น้อย แล้วก็ต้องการใช้เงินเป็นการเร่งด่วนนะคะ จึงได้คิดโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งอนุมัติให้กู้ไม่เกิน รายละ 50,000 บาทนะคะ ระยะเวลาไม่เกิน 5 ปีนะคะ โดยสามารถเข้าร่วมโครงการสินเชื่อรายย่อย เพื่อใช้จ่ายเร่งด่วนนะคะ วงเงิน 10,000 ล้านบาทนะคะ แล้วแบ่งเป็นสินเชื่อของธนาคารออมสิน 5,000 ล้านบาท และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอีก 5,000 ล้านบาทนะคะ โดยรัฐบาลนะคะมุ่งหวัง เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ดำเนินการดำเนินชีวิตของผู้ที่มีรายได้น้อยดีขึ้นนะคะ สำหรับหลักเกณฑ์นะคะก็มาดูกันนะคะ หลักเกณฑ์ขอสินเชื่อรัฐบาลนะคะ ก็1เลยนะคะ จะต้องเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ โดยจะได้รับเงินกู้ฉุกเฉินรายละ 50,000 บาทนะคะ 2. ระยะเวลาผ่อนชำระไม่เกิน 5 ปีนะคะ 3. ดอกเบี้ยคงที่นะคะไม่เกิน 0.85% นะคะ 4. ต้องมีบุคคลค้ำประกัน 1 คนหรือหลักทรัพย์นะคะ 5. หลักเกณฑ์ให้กู้นะคะ ดูจากความสามารถในการจ่ายหนี้นะคะ รายได้แล้วก็รายจ่ายมันสัมพันธ์กันไหมนะคะ 6. ใช้เครดิตบูโรด้วยนะคะ แต่ก็ไม่มีผลกับการขอสินเชื่อนี้นะคะ 7. สามารถขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ถึง 31 มีนาคม 63 นี้นะคะ ก็ใครที่ทราบข่าวแล้วนะคะ ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมไปสอบถามที่ธนาคารธกส.แล้วก็ออมสินใกล้บ้านท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ต้องขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ